ครับครับ
ครับ นั่นจริงๆหน้าที่ของตำรวจเวลานี้ที่ไปใช้วิธีการหนึ่งใช้หมายจับไปโปรยที่อนุสาวรีย์คราวก่อน
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ก็ประกาศล่วงหน้าว่าถ้าเกิดศาลอนุมัติหมายจับจะส่งอรินทราชส่งนเรศวรสองหกหนึ่งไปจับกุมแกนนำทั้งหมด ศาลก็เหมือนกับรู้ทันแล้วก็ ออกมาในรายงานคำสั่ง ตอนออกหมายจับบอกว่า กรณีออกหมายจับให้สามสิบคน ตำรวจต้องดำเนินการจับกุมมาดำเนินคดีเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
ครับและห้ามคุมไปด้วย
ครับ
อ่า
ตามกรอบระยะเวลาที่ศาลให้เงื่อนไขไว้
ใช่ครับ ผมถามว่าก็เก่งอย่างเงี้ยเมื่อวานสามศพอะ
ครับ ครับ
ชาวบ้านก็บอกไม่เห็นคนพ่อคนแม่งไปจับมึงเลยเขาก็ถามมึงดีแต่จะจับของตายนี่ชาวบ้านก็พูดนะครับ
ครับ
ผมเอาคำพูดมาไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าผมมาแปลง
ครับ
ว่าเขาก็พูดอย่างนี้เลย
จับได้แต่คนดี
ฮะ ครับ
แต่คนร้ายเนี่ยเขามีอาวุธก็หนี
อ่า
เจ้าที่เองก็กลัวตายเหมือนกัน
ไม่ใช่ดิเขาบอกว่ามันพวกเดียวกับเจ้าหน้าที่หรือเปล่านี่เขาตั้งข้อสงสัยอย่างนี้เลย
ครับ อืมครับ ทีนี้เกิดเกิดเกิดกลายเป็นว่าตำรวจวันนี้มีตำรวจส่วนหนึ่งที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่ตำรวจอีกส่วนหนึ่งเป็นโจร
ถึงไม่จับ ใช่ครับ
กลายเป็นว่าตำรวจต้องมานั่งจับกันเองเขาจะจับกันเองไหมครับ
ไม่จับแล้วครับ
อืม
แล้วแถมยังมีไอ้ฤทธิ์สีดวงออกมาอีกโอไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่วซั่วเลย
ครับ แล้วแล้วน่าสนใจก็คือสวได้ให้สัมภาษณ์ผ่านหนังสือพิมพ์มาว่า ทาริศถ้าไม่หยุดเนี่ยสวจะจัดการตรงนี้ท่านอยากให้จัดการไหมครับ
ต้องรีบเลยครับเพราะว่าผมคุณธาริศนี่แกเป็น
ครับ
อัยการเก่าแกเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อครับ
ที่เขาที่แล้วชื่อบ้าอะไรผมไม่อยากจำเสียสมอง
ครับ
นะครับแล้วก็ ทำงานอย่างนี้ ผมว่าคุณธาริศเนี่ยบั้นปลายชีวิต จะประสบเคราะห์กรรมนะครับ
แต่แต่ข้าราชการหลายคนก็มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งเป็นคนที่เหมือนกับพิทักษ์รักษากฎหมายแต่อีกวันหนึ่งกลายเป็นไปรับใช้นักโทษหนีคุกแบบสุดลิ่มทิ่มประตู
ตามกรรมที่ก่อไว้
หลายคนที่เป็นข้าราชการก็เลย นั่งมองหน้ากันแล้วก็ปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะหรือว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีชะงักติดหลังซึ่งทักษิณเขาจับเอาไว้อยู่ไม่กล้าทำอะไรหรือเปล่าครับ
ชาวบ้านเขาพูดหลายอย่างนะครับเขาก็พูดว่าเอ๊ะแบบนี้รับผลประโยชน์หรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างเนี้ย
ครับ
เขาคิดไปได้เขาไม่คิดว่าชนะนะครับเขาคิดว่ารับผลประโยชน์มาหรือเปล่าเนี่ยแหละครับก็คิดอย่างเงี้ย
แล้วข่าวตอนหลังก็บอกว่าภรรยา หลวง
ครับ
ก็มีคดีที่เขาไปดำเนินการเรื่องของการบุกรุกป่า
ครับ
แล้วก็มีคนที่สองที่ว่าชื่อไก่อะไรเนี่ยก็เป็นปัญหา
ครับ
แล้วก็มีคนที่สามที่สำนักงานด้วยอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าใครก็ตามที่มีชะงักติดหลังเนี่ยระบอบทักษิณชอบมากที่จะเอาชะงักติดหลังเหล่านี้มากดดันให้ทำนู่นทำนี่
ครับ ใช่ครับแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่า ตัวไอ้ฤทธิ์สีดวงเนี่ย
ครับ
เขาเป็น ทิบดีสมัย คุณสุเทพอยู่สมัยอภิสิทธิ์
ครับ ครับ
เมื่อมาถึงยุคทักษิณก็ต้องถูกย้าย แต่ไม่ถูกย้ายเออมันติดอะไรกันหรือเปล่า
ครับ แล้วก็เลยเป็นคำถามของคุณถวิลเปลี่ยนศรีว่า คนที่เป็นตัวการเจ้ากี้เจ้าการในสอชสมัยก่อนที่คุณสุเทพ แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ดูแล คนเจ้ากี้เจ้าการมากที่สุดคือธาริตเพ็งดิต
ใช่ครับ
แล้วทำไมไม่ย้ายธาริตเพ็งดิต ทำไมมาย้ายคุณถวิลซึ่งไม่ได้มีเป็นตัวเจ้ากี้เจ้าการอยู่ในสอชเลย
อ้าวก็เพราะว่าจะเอาเพรียวพันธุ์ขึ้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
ศาลถึงได้ตัดสินเลยเต็มตีนเต็มตีนงานนี้
ครับ ครับ
เห็นไหมครับเพราะว่า เป็นการย้าย พี่
ครับ
ของ คุณหญิงอ้อแล้วนางปูจะไปให้การว่าไม่ได้เกี่ยวกันแล้วเขาหย่ากันแล้วไม่ได้เกี่ยวข้อง ก็พูดได้ครับแกพูดยังไงก็พูดได้คนก็ฟังไหมล่ะครับ
ครับ แต่ประชาชนก็งงมากว่าศาลใช้คำว่า เพียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นลุงของหลาน
ใช่ฮะ
อา
ใช่ฮะ
หลายคนก็บอกว่าแสดงว่าศาลเนี่ยมีความละเอียดถี่ถ้วนมากขนาดไล่ญาติเนี่ยประชาชนก็ยังต้องมาแปลความหมายว่าเพียวพันธ์เป็นลุง
ครับ
ของโอ๊ก
ฮะ
โอ๊กนี่ก็เป็นหลานอาคืออาปู
ใช่
ก็พอไล่อย่างนี้มาปุ๊บคนก็เห็นว่าเออแสดงว่าความเป็นญาติตรงนี้มันไม่ได้หายไปไหนครับแต่ครับ
เขาเรียกสาแหรก
สาแรกครับ
ไล่สาแหรกฮะ
แต่เขาบอกว่าคนที่เป็นภรรยาของคนที่หนีหนีคุกอยู่ต่างประเทศ วันนี้ก็วิ่งเจรจาหนักมากกับคนที่อยู่ในอำนาจ เพื่อจะให้น้องสาวไม่ต้องมีคดีทางอาญาเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มีความเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้สูงเลยครับและผม มีความเชื่อส่วนตัวว่าเขาเดินสุดลิ่มทิ่มประตู
ครับ เพราะว่าเส้นทางพวกนี้ก็เป็นเส้นทางที่ท่าน ท่าน
ผ่านมาแล้ว
<laughs> ครับ
นะครับทำเต็มที่แต่ว่า เมื่อหมดอำนาจไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่า นางปูเนี่ย จะหนักกว่าทักษิณเยอะนะ เพราะทักษิณไหลคดีก็จริงแต่ว่าไม่จะจะเหมือนนางปูจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านก็เรียกเต็มตีนงานนี้เต็มตีนเลยครับทั่วโลกรู้หมด
ครับ คือ คือไม่ใช่ว่าเฉาโฉเฉพาะในประเทศไทยที่อยู่ใต้พรมเท่านั้น
ใช่ครับ
ทั่วโลกแม้แต่หลายประเทศก็ถือว่ากรณีนี้เป็นกรณีน่าศึกษา
ครับ
และต้องศึกษาสำหรับนักการเมืองที่อยู่รอบบ้านประเทศไทย
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะอันนี้อันเดียว
ครับ
พืชผลเกษตรพังหมดยางพัง ปาล์มพังพังทุกอัน
ครับ
ผมยังไม่เห็นมีอะไรดีในยุคนางปูเลยแต่ว่าพวกมันก็บอกว่าดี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 
ครับ แต่ที่ส่วนที่ศาลชี้ออกมาจน นายกอยู่ในช่วงที่พ้นจากตำแหน่งไปแล้วเป็นนายกรักษาการ แต่ระหว่างรักษาการศาลก็ได้ชี้อีกว่า แม้แต่รักษาการก็ไม่ได้ เพราะเป็นการสิ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรี ก็กลายเป็นครม.ผีหัวขาด
ใช่ครับ
พอเป็นครม.ผีหัวขาด ไอ้คนที่เป็นแขนขาก็พยายามจะทำตัวเป็นหัว
ใช่ครับ
โดยเฉพาะนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลเนี่ย ท่านจะเตือนแบบผู้ใหญ่ยังไงดีครับกับกับ <laughs> คนคนหนึ่งที่
คือคุณนิวัฒน์เนี่ยก็เป็น
ครับ
พนักงานบริษัทชินนะครับ
ครับ
ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นลูกจ้างเขา
ครับ
ส่วนจะเป็นขี้ข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ครับ
ก็มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอ่านง่ายๆเลย
ครับ
คณะรัฐมนตรีประกอบด้วยสองส่วน
ครับ
คือหนึ่งนายกรัฐมนตรี สอง รัฐมนตรีไม่เกินสามสิบห้าท่าน
ครับ
รวมสองอันเรียกว่าคณะรัฐมนตรี
ครับ
เมื่อหนึ่งนายกไม่มีแล้วมันจะเป็นคณะรัฐมนตรีได้อย่างไร
ครับ
ส่วนในนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลก็ลูกจ้างชินเนี่ยก็ไปบอกว่าเขายังทำหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่นายกได้เพราะเขายึด มาตราสิบ
ครับ
ของ
ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน
ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินซึ่งมัน
ครับ
เล็กกว่า
มันเล็กกว่ารัฐธรรมนูญครับ
เล็กกว่าเล็กที่สุดเลยมันต้องพระราชกฤษฎีกา
ครับ ครับ
พระราชกำหนดพระราชบัญญัติ
ครับ
ใช่ไหมครับไล่ไปจนถึง กฎหมายรัฐธรรมนูญแต่อันนี้ไปอ้างอันนั้น
ครับ
อันนั้นเนี่ยอ่านก็อ่านไม่ดี
ครับ
อ่านให้ดีสิครับ ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามีหน้าที่ปฏิบัติได้ในแค่สำนักนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
ครับ
ไม่สามารถจะออกนอกกระทรวงได้
เพราะฉะนั้นการที่พยายามไปพยายามจะเบ่งตัวเองเพื่อจะขึ้นมารักษาการนายกเนี่ย
ครับ
โดยเงื่อนไขกฎหมายก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ารปภที่ไปเต็มที่นะ
ครับ ครับ
ไปรปภในนิวัฒน์ในตำแหน่งอะไร
ครับ
แล้วคุณเบิกเบี้ยเลี้ยงยังไง นี่ผมก็ยังสงสัยอยู่
เพราะเวลานี้แม้แต่ตั้งสอส ที่ยุบไปแล้วแล้วก็มาตั้งสอรสใหม่
ครับ
การตั้งองค์กรแต่ละอันก็พิสูจน์ทราบว่าไม่ได้มีการขอกกตเลย การขออนุมัติงบคราวที่แล้วกกตก็ยังโฮเรื่องอยู่ยังไม่อนุมัติมันก็เป็นตัวชี้ว่าเวลานี้เขาไม่สนใจกฎหมายแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
สตงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ครับ
ก็เตือนมา ขอดูรายละเอียดการเบิกจ่ายเลย
ครับ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
งั้นการเบิกจ่ายตรงนี้เนี่ยหลายคนก็เลยมองว่าแทนที่จะมาเรียกค่าเสียหายจากการเลือกตั้งคราวที่แล้วซึ่งวันนี้สื่อมวลชนเกือบทุกฉบับนะครับมีการวิเคราะห์ข่าวสารตรงกันว่า วันนี้เป็นปัญหาซึ่งไม่ใช่ว่าต้องเลือกตั้งหรือต้องปฏิรูป แต่เป็นปัญหาว่าประเทศไม่มีนายกรัฐมนตรีไม่ได้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเวลานี้โดยเฉพาะการเลือกตั้งที่ผ่านมาไม่สำเร็จใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
สามพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านเนี่ยนะครับไล่ไล่เบี้ยแน่นอน
ครับ ครับ
คนแรกที่ต้องรับคือ คณะ
รัฐมนตรีครับ
รัฐมนตรีเพราะว่ากกตเขา
ครับ
ออกมาแล้ว
ครับ
ส่วนกกตจะมีความผิดว่าเปิดรับสมัครตีสามท่านไปไล่เบี้ยกัน
ครับ
ถัวถัวกันหารหารกันแบบ รถดับเพลิง
ครับ
อ่าท่านต้องใช้แน่นอนครับเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ
อันนี้ต้องใช้แน่นอนสตงเขาได้เตือนท่านมาโดยตลอด และ ไอ้กกตนี่ก็บ้าเลือกตั้งจะออกเลือกตั้งใหม่
ครับ <chuckles>
ถามว่า
ครับ
ท่านเนี่ยนับคะแนนไม่ได้เขตหนึ่งบัญชีรายชื่อก็ประกาศไม่ได้ประกาศไม่ได้แล้วมันจะผลเลือกตั้งจะออกมาเป็นยังไง
แต่แต่เงื่อนเวลา
ท่านก็รู้อยู่แล้ว
เงื่อนเวลาตรงนี้มันมันเป็นการวิเคราะห์ซึ่งน่าแปลกใจตรงที่ว่า สื่อต่างประเทศกลับไม่ได้สนใจการเลือกตั้งที่จะมาใหม่
ครับ
กลับไปสนใจการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ครับ
ว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยรู้โดยแน่ชัดว่ามันไปไม่ได้ แล้วทางกกตทำหนังสือไปโต้แย้งรัฐบาลแค่สองครั้งเนี่ย
ครับ
มันจะเพียงพอทำให้กกตพ้นผิดไหม
ไม่พอแล้วครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ร่วมกระทำผิดท่านจำได้ไหม
ครับ
สมัยเราเด็กๆอะเขย่าไฮโลอะ
<laughs> คนดูต้นทางคนขายไข่ปิ้ง <laughs> ครับ
คน คนดูต้นทางยังโดนไปด้วยเลยตำรวจมาแหมแม่ค้าขายกล้วยแขกบอกเอาทำไมมาจับยายแล้วก็ยายดูต้นทางอ่ะก็ยายตะโกนมาแล้วมาแล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยโดนอยู่แล้วล่ะครับโดนอยู่แล้ว
คือพยายามแค่เพียงว่าจะกันตัวเองเนื่องจากความฉลาดแค่ว่าส่งไปทักท้วงแล้วเขาไม่หยุดก็ไม่รู้จะทำยังไง จริงๆน้ำหนักในการชี้แจงแบบนี้ระดับผู้ใหญ่ไม่น่าจะมีใช่ไหม
เขาเรียกอย่างเงี้ยเหมือนปฏิเสธลอย
ครับ ครับ
วันนี้ผมฟังคุณสมชัยแกพูดแล้วผมว่าแกเพ้อเจ้อ
ครับ
แกเพ้อเจ้อ
แกยังสลัดภาพของการเป็น เอ็น จี โอ ไม่ออก
พีพีเน็ต
ครับ
นะไม่ออกเพ้อเจ้อครับเพ้อเจ้อเนี่ยเราได้คนอย่างเงี้ยประเทศชาติจะไปยังไง
ครับ ครับ
เราไม่ต้องดูอะไรเราในเมื่อเราสองฝ่ายไม่ยอมกันเลย
ครับ
มันก็ต้องหาจุดจบ
ครับ
ด้วยอะไรล่ะครับ วุฒิเขาจะจบปล่อยให้เขาทำเลย
ครับ
ทหารจบปล่อยให้ทำเลยใครก็ได้ที่เข้ามาเปรียบเสมือนท่านได้เลิกเนี่ย
ครับ
ป่วยอยู่หมอบอกรักษาได้เชิญเลย
ครับ
จะตายเหรอครับ จำที่มาของเจ้าแม่กวนอิมได้ไหมครับ
ครับ
ตำนานก็บอกว่าเจ้าแม่กวนอิมเจอที่กวนอิมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า ครับ
คือปางหนึ่งของพระพุทธเจ้า
เป็นปางมหาโพธิสัตว์
ใช่ เดินไปพบผู้หญิงป่วย กำลังจะตาย
ครับ
ก็จะรักษาให้แต่โดนตัวผู้หญิง อาบัติเลย
ครับ
ทำยังไงก็เลยเนรมิตเป็นเจ้าแม่กวนอิมตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะครับมีตำนานเยอะ
ครับเพื่อเพื่อให้ไม่เกิด ไม่เกิดข้อคลหาหรือทำให้ศีลธรรมเสื่อมเสีย
อ่า อ่า
ครับ
ไม่ต้องขัดกับ
หลักพรหมจรรย์
บทบัญญัติวินัยแล้วก็บทบัญญัติของสงฆ์
ครับ ในเรื่องพรหมจรรย์ครับ
อ่าเจ้าแม่กวนอิมถึงไม่มีหน้าอกไงครับ
อ่า
ตอนแปลงร่างมาลืมแปลงหน้าอกเห็นไหมครับเจ้าแม่กวนอิมไม่มีหน้าอกต้องแบนราบเลยนี่แหละครับก็เป็นหนึ่งใน
ครับ อืม ครับ
นิทานชาดก
ครับ
ของพระพุทธเจ้า
ซึ่งมีเกร็ดให้รู้ว่าข้อระมัดระวังเหล่านี้แม้จะดูเหมือนกับช่วยเหลือคนไม่ผิด แต่ว่ารายละเอียดก็ยังมีให้เราเห็นอีกว่าจะทำไปโดยมักง่ายก็ไม่ได้
ใช่ครับและส่วนใหญ่ในเมืองไทยเนี่ยเป็นชาวพุทธนะครับ
ครับ
ชาดกก็มีไว้เยอะ ที่ใครๆก็ต้องรู้ว่าตอนพระเจ้าเสด็จไปปรากฏว่ามีโจรที่ขโมยของวิ่งผ่านไป
ครับ
ตำรวจก็วิ่งตามมาถามท่านว่า เห็นโจรไหม
ครับ
ท่านก็เดินไปก้าวหนึ่ง ท่านบอกว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็นโจร
ครับ งั้นตัวนี้ก็เป็นกุศโลบาย
อ่า
อ่า กุศโลบายใช่ไหมครับ
พระอานนท์
อืม
ก็ถามพระเจ้าว่า
ครับ
ผิดศีลแล้วท่านก็ตามชาดกดูก่อนอานนท์ ถ้า เราพูดไป
ครับ
ว่าเห็นโจรวิ่ง โจรผู้นั้นก็จะถูกตำรวจจับ
ครับ
กรรมเก่าเข้ามาเป็นอย่างไรไปอย่างไรเราอย่าไปเกี่ยวข้องกับกรรมนั้นเลย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เห็นและเราเห็นเราก็ผิดศีล
ครับ
ก็เราเดินมาสักก้าวหนึ่ง อาตมาบอกตำรวจใช่ไหมว่าอาตมายืนอยู่ตรงนี้ไม่เห็น
ตั้งแต่ยืนอยู่ตรงนี้อ่า
อ่าเพราะว่าโจรมันจะวิ่งข้างหลังอ่า
ครับครับ
นี่คือกุศโลบายเช่นเดียวกัน
ครับ
จะมีนายกไหม ท่านไม่ต้องมาบอกว่าไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นั่นไม่ได้วุฒิทำไม่ได้แจ้งจับวุฒิสรุป ไปเชิญไอ้แมวมาเป็นเลยไหม
อ่า
เออ
หมดเรื่องหมดราวไป
หมดเรื่องหมดราว
เออ
ไอ้บ้า ฮะนี่ทุเรศไหม
คือคือกำลังจะถามอยู่พอดีเลยเลยบ้าไปเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ต้องแล้วครับ
อ่ะ อ่ะใช่ครับ เนี่ยมันง่ายๆ
ครับครับ
คือหลักก็มีอยู่แล้วชาดกก็มีตั้งเยอะ คุณจะไม่ยอมเสียผลประโยชน์เลยยังไงกูเป็นขี้ข้าไอ้แมวขอกูเป็นขี้ข้าไอ้แมวต่อไปอีกแสนชาติกูจะเป็นขี้ข้ามึงทุกชาติทุกชาติไป
ครับ ครับ คือ คือน่าทึ่งตรงที่ว่าเวลาสรุปเนื้อข่าว ระหว่างนักข่าวไทยกับนักข่าวต่างประเทศ ก็ไม่ได้ชื่นชมว่าฝรั่งเขาดี
ครับ
แต่เวลาเขาสรุปปัญหาทำไมเขาสรุปได้ชัดว่า ปัญหาวันนี้ไม่ใช่เรื่องการเลือกตั้ง หรือปัญหาวันนี้ไม่ใช่เรื่องการปฏิรูป ปัญหาเรื่องนี้ประเทศไทยคือไม่มีนายกแล้วทำยังไงจะให้ได้นายกโดยเร็ว ทำไมเขาสรุปอย่างนี้ได้ ทำไมประเทศไทยสรุปไม่ได้ มัน มันมีอะไรบังตาครับ
คือผมว่ามันเป็นการว่าการอบรมตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับ
ผมไปเรียนที่สหรัฐ อาจารย์ได้เลิก
ครับ
เขาสอบเนี่ยนะ ไม่มีใครถามกันเลย มีแต่เอเชีย ไทยแลนด์อินโดมาเลถามเอ้ย what is it
เออ เออ
มันก็งงว่ามึงถามทำไม ก็ไม่ได้ก็เดี๋ยวก็สอบใหม่
ครับเขาเขาเขาจะเข้าใจอย่างนี้ไปเลยใช่ไหม
ตกไปก็สอบใหม่ อ๋อ
ครับ เพราะเขาต้องการความรู้
มันก็ถาม ใช่ฮะเขาก็ถามว่ามึงถามทำไมวะเนี่ยกูเสียงดังน่าดูบอกว่ากูไม่รู้กูก็ถามมันบอกถามทำไมมึงไม่รู้มึงตก เขาก็ซ่อมให้มึงอาทิตย์หน้ามึงก็มาสอบใหม่เดี๋ยวก็ได้
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าตกแล้วตกเลย
ครับ
แล้วไปถามทำไมมันก็งงเราไอ้เราก็งงมันแล้วโง่ทำไมก็เพื่อนกูอยู่กูถามเพื่อนเนี่ยเนี่ยมันวัฒนธรรมคนละอย่าง
แสดงว่าจริงๆแล้วตรงนี้ในต่างประเทศหรือการเรียนสมัยใหม่ คนไทยเรียนเพื่อสอบผ่าน แต่ต่างประเทศเรียนเพื่อจะเข้าใจและยกระดับความเข้าใจของเขา
ครับ นี่ และเราจะต้องสอนจริยธรรมคุณธรรมตั้งแต่เด็ก
ครับ
ท่านได้เลิกดูแล้วกันนะเกาหลีเนี่ยที่เขาล้าหลังเรามามากมายเมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เขานำหน้าเราไปไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
ในด้านเทคโนโลยี
ครับ
ในด้าน